สวัสดีครับ <coughs> โทษทีครับ สวัสดีกับยามเช้านะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า วันอังคารที่ สิบเก้า มีนานะครับ สองห้าหกเจ็ด โอ้ย เมื่อยจังเลยเช้านี้นอนแล้วเมื่อย ก็มาแบ่งปันนะครับ อันนี้เป็นพระที่ อ่า เก่าๆนะครับ เก่าๆ แล้วก็เอามารวมๆทำคลิปนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จเนื้อฟักทองนะครับ ที่โอ้โหหลายคนนี่ ทำหาเยอะมากก็แบ่งปันในราคา สามร้อย บาท ทั้งชุดเลยนะ ผมจัดพิเศษเลยทั้งชุดเลย ทั้งชุดเลย มีโอนมีปลายทางนะครับ ผมจัดพิเศษเลยทั้งชุดเลยนะครับ นี่เบอร์โทรข้างล่างกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ในราคา สามร้อย บาทนะครับ มีโอนมีปลายทางนะครับ นี่ดูได้เลย มา รายการที่หนึ่งนะครับ ปิดตามรายการเหมือนเดิมนะครับ ปิดตามรายการเหมือนเดิม นี่ ดูเนื้อนะครับ ดูมวลสารนะครับ จัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ ล่ำบึก นี่ เม็ดแดง เม็ดดำ เม็ดเขียว นี่ โอ้โห เป็นดินเจ็ดป่าชงป่าช้า ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดท่า ดินอะไรอยู่ในนี้หมดนะครับ ชุดนี้ มวลสารจัด เนื้อ แห้ง เหี่ยวยุบ ชัดเจนนะครับ ดู ดูมวลสารนะครับ จัดมาก เป็นเนื้อฟักทองนะครับ ออกเหลืองๆนะครับ นี่ นะ มีเขียวๆ ดำๆ ขาวๆ แดงๆนะครับ มวลสารจัดชัดเจนนะครับ ชุดนี้ นี่เลย นี่เลย รายการที่หนึ่งครับ เอาตามภาพนะครับ รายการที่สองครับ นี่ล่ำบึกนะครับ เห็นไหมครับ ซุ้มเสริมวงคงวงแขนลึก นี่ เนื้อหามวลสารจัดนะครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับ ออกน้ำผึ้งน้ำผึ้งนะครับ นี่ นี่เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาว นี่ แดงเขียวฟ้าชมพูอะไรก็มีหมดนะครับ นี่ นี่มวลสารเขาจะชัดเจนนะครับ ดูนะครับ หนึบๆ นี่ สุดยอดนะครับ <coughs> รายการที่สองครับ ก็เบาๆครับ ยามเช้า จิบกาแฟดูไปเพลินๆครับผม ดูเพลินๆนะครับ เพื่อไม่ให้ลืมกัน เพื่อไม่ให้ลืมกัน สนใจก็แบ่งปันได้เลยในราคา สามร้อย บาท <coughs> มีโอนมีปลายทางนะครับ นี่รับประกันว่าสวยครับ เนื้อสวยมาก นี่นะครับ เนื้อหามวลสารพิมพ์ทรงสวยครับ ตัดชิดเห็นไหมครับ นี่ตามคุงตามขอบมีเขียวๆแดงๆนี่มีดิน ที่ท่านเอามาผสมนี่พุทธคุณเยอะมากเลยนะครับ มีดินเจ็ดท่าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ด ป่าช้าดิน หลักเมืองดินอะไรที่ท่านไปหามานะครับนี่แล้วก็มีส่วนผสมของอิฐหินดินทราย ที่แตกหักพระเก่าๆพระกำแพงพระซุ้มกอพระ นางพญาพระอะไรที่ท่านเห็นที่ท่านได้เก็บสะสมก็มาบดใส่ในมวลสารนะครับเป็นมวลสารนะครับที่พุทธคุณดีมากนี่ ดูดิครับเนื้อพระมวลสารจัดชัดเจนนะครับเนื้อออกเหลืองๆเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับใสเลยนะครับ นี่อ่ะ รายการที่สามครับ รายการที่สี่ครับนี่นะครับเนื้อนี้ออกใสๆเหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับนี่แกร่งนะครับนี่ดำๆช้ำๆเขียวๆเห็นไหมครับดินหลายท่าเลยนะครับ ท่านเอามาผสมในกระมวลสารจัดอะพูดได้ง่ายเลยมวลสารจัดมากนะครับนี่ ลองดูนะครับนี่แห้งๆเก่าๆอย่างนี้ นี่มีไม่เยอะแล้วนะครับเหลือนิดเดียวแล้วอันนี้ นี่จากปกติท่านอาจารย์ท่านให้มาตั้งเป็นร้อยนะครับเหลือไม่กี่องค์เองนะครับเนี่ยเหลือเท่าไหร่เอง เหลือยี่สิบ ยี่สิบหกเองนะครับเนี่ยเนี่ยพาชุดนี้เหลือยี่สิบหกรายการนะครับเนี่ยนี่ เห็นลงเห็นเหลืออยู่ก็ทำไลฟ์เลยนะครับทำคลิปอีกคลิปนี้อีกอ่ะลองดูนะครับแบ่งปันกันไปบ้านๆอยู่แล้วเรานี่สามร้อยบาทนะครับนี่โอนมีปลายทาง นี่ รายการที่สี่ครับปิดให้ตรงรายการนะครับจะได้ตรงปกนะครับ รายการที่ห้าครับนี่โอ้โหนี่เกตทะลุซุ้มนะครับคมมาก นี่ดูได้เลยดูนะครับเนื้อหามวลสาร จะเหมือนกันหมดเลยนะครับพระชุดนี้ เข้มขลังนะครับเข้มขลังในพุทธคุณ เข้มขลังในพุทธคุณ นี่เลยนะครับอ่าดูตามภาพเลยนะครับ ชัดเจนนะครับซูมกันนี้ไปส่องกันเองรับรองหลงครับ <laughs> ผมรับประกันเลยว่าหลงแน่นอนนะครับนี่มองขนาดนี้ยังมวลสารขนาดนี้นะครับ รายการที่ห้าครับ ปิดได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับมีน้อยนะครับชุดนี้เหลือน้อยมากนี่เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์นะครับนี่สามร้อยบาทครับมีโอนมีปลายทาง รายการที่หกครับนี่ สมบูรณ์ครับไม่แตกไม่หักนะครับไม่หักไม่แตกไม่หักสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับ นี่ นี่เลยมวลสารชัดเจน นี่เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวนะครับ นี่โอ้โหยุบย่นแยกแห้งเหี่ยวนะครับสวยงามเนื้อนี่ใสเป็นน้ำผึ้งเลยนะครับ จริงๆนะครับดูมวลสารสิครับโอ้โห รายการที่หกครับนี่ รายการที่เจ็ดครับ นี่เห็นไหมครับมวลสารจัดนะครับนี่ที่ผมถือให้ดูนี่คือมวลสารจัดนะครับแดงดำเขียวขาวนะครับมวลสารจัดพิมพ์ทรงสวยนะครับตัดชิดนี่วงแขนลึก นี่นะครับสูงเสริมนี่ผิวพรรณแห้งเหี่ยวมวลสารนี่ <coughs> โทษทีครับ รายการที่เจ็ดครับนี่เลย รายการที่แปดครับ จิบกาแฟนะครับยามเช้าแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยมีความสุขนะครับได้ดูพระนะครับ นี่ นี่นะครับเป็นเหมือนเหมือนกับเป็น เหมือนกับชีวิตประจำวันเลยนะครับก็คือเวลากินกาแฟปุ๊บก็เอาพระมามีลื้อๆออกมาไลฟ์แบ่งปันนะครับนี่บางทีอาจารย์ท่านนั้นให้มาพี่คนนี้ให้มาลุงคนนั้นให้มาไลฟ์อะไรนี่ก็จัดจัดแล้วก็แบ่งปันกันไปอย่างนี้ครับ ไลฟ์ไปจิบกาแฟไปนะครับยามเช้านะครับนี่สบายนะครับดูเพลินๆนะครับ สะสมความรู้ไปเรื่อยนี่เลยนะครับนี่มวลสารจัดชัดเจนนะครับเนื้อหาแห้งเหี่ยวนะครับ รายการที่แปดครับ รายการที่เก้าครับนี่ ก็แบ่งกันชมนะครับชมแล้วก็แบ่งปันไปด้วยนะครับแบบเบาๆนะครับเหมือนกับเบาๆครับ เบาๆเลยเหมือนกับเผยแพร่ให้ท่านด้วยนะครับท่านที่ไปขอมานะครับ นี่ พวกอาจงอาจารย์พวกนักสะสมนะครับนี่ที่เปิดหงเปิดหีบ ที่ไปค้นหามาก็แบ่งปันท่านมาขอมาแบ่งไลค์นิดๆหน่อยๆท่านไม่ว่าอะไรนะครับเพื่อเหมือนเพื่อเผยแพร่พุทธคุณนะครับ นี่อ่ะ นี่มวลสารชัดเจนนะครับผมบอกเลยดูตามภาพได้เลยถ้าไม่เชื่อนะครับนี่เลยรายการที่เก้านะครับนี่คือรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบครับ พยายามที่ทำให้กล้องมันโฟกัสนะครับจะได้ดูกันแบบชัดๆนะครับนี่ดูแทนเลยไม่ต้องส่องเลยก็ได้นะครับนี่ นี่นะครับดูความแห้งความเก่านะครับ นี่ นี่เนื้อหามวลสารจัดชัดเจนนะครับนี่แห้งแกงเก่านี่เลย นี่คาบเคิบนี่โอ้โหล่องนี่เห็นไหม ลึกนะครับนี่พิมพ์ทรงสวย รายการที่สิบครับเอาตามภาพนะครับเอาตามภาพนะครับเราไม่บังคับกันนะครับดูตามภาพเลยถ้าสวยถ้าถูกใจก็จัดนะครับสามร้อยบาทอย่าไปรอนะครับหมดชุดนี้มีน้อยแล้วนะครับแต่ก่อนมีเยอะนะครับนี่เหลือไม่เท่าไหร่เอง นี่สิบเอ็ดนะครับนี่คือรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่สวยไหมครับเนื้อมวลสารนี่นี่เขียวๆเห็นไหม นี่ฝังอยู่ในเนื้อนะครับไม่โผล่นะครับแต่เห็นยังเห็นเนี่ยเขียวๆเพราะว่าเนื้อเขาจะใสเป็นน้ำผึ้งเลยครับชุดนี้ สวยงามมากครับสวยงามมากนี่ดูเนื้อมวลสารนะครับ มวลสารดีเนื้อหาดีนะครับนี่ผิวพรรณนี่โอ้โหสุดยอด แห้งแกร่งเก่านะครับฉ่ำ เหมือนน้ำผึ้งเลยนะครับแต่แกร่งนะครับแห้งมวลสารจัด ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วผมก็รู้ดูตามภาพนะครับผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับนะตามที่เห็น รายการที่สิบเอ็ดครับ สิบสองครับนี่ เอาตามภาพนะครับเอาตามภาพนะครับให้ดูพลิกซ้ายพลิกขวาหน้าหลังขอบเขิบให้ดูหมดทุกอย่างเลยนะเอาตามภาพเลย ดูเอานะครับนี่รายการที่สิบสองครับนี่ รายการที่สิบสามครับ นี่ นี่ถูกตะแคงพลิกเพิกให้ดูแล้วนะครับจะได้เห็นกัน นี่ ว่าความสวยขนาดไหนนะครับว่ามวลทรงมวลสารจัดความแห้งเนื้อหาไม่แตกไม่หักนะครับ นี่ รายการที่สิบสามครับ สวยงามนะครับ รายการที่สิบสี่ครับ นี่เห็นไหมครับเนื้อหามวลสารดีนะครับมีเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำพวกเขียวๆใหญ่ๆนี่น่าจะเป็นพวกดินนะครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดท่าดิน เจ็ดหลักเมืองดินหลายอย่างนะครับหลายดินนะผมว่าจะหาให้ก็ไม่ได้หาให้สักทีนะครับผมรู้ก็จดมาแล้วก็ลืมนะครับ นี่อ่ะผู้รู้ได้เปรียบนะครับอย่างที่ผมเคยบอกบ่อยๆนะครับใครที่รู้จริงได้เปรียบครับ นี่ครับผม สะสมความรู้ไว้นะครับ สักวันจะเป็นของเรานี่เลย อ่ะ รายการที่ สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่นะครับนี่สวยๆอย่างนี้เลยนี่เลยนะครับ เนื้อหามวลสารจัดๆสวยๆนะครับสิบสี่ เบอร์โทรข้างล่างครับปิดได้เลยนะครับปิดได้เลยอย่ารออย่ารออย่ารอ ปิดก่อนได้ก่อนนะครับ สิบห้าครับ นี่เนื้อเขาจะออกน้ำผึ้งน้ำผึ้งอย่างนี้เลยนะครับเหลืองๆนี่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 โดนกับแสงแดดนะครับยามเช้าไม่ได้ใช้สีได้แสงอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ จะจะอย่างนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับนี่ ยามเช้าเลย ส่องกันเลยนะครับนี่ไม่แตกไม่หักสมบูรณ์นี่คือผมเลือกมาแล้วนะครับ เลือกมาแล้วไม่แตกไม่หักสมบูรณ์นะครับนี่เหลืองมวลสารจัดๆเป็นน้ำพุงน้ำผึ้งอย่างนี้เลย รายการที่ สิบสี่ สิบห้าครับนี่สิบห้านะครับอ่ะ สิบหกครับนี่เลย สิบหกครับ สิบเจ็ดครับ นี่เห็นไหมครับเนื้อหามวลสารดีเนื้อนี่ออกน้ำผึ้งเลยนะครับออกน้ำผึ้งเลย สวยงามครับสวยงามครับ สิบเจ็ดครับ สิบแปดครับนี่ เห็นไหมครับเม็ดเขียวเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดแดงนะครับมวลสารเนื้อหาจัดเนื้อออกน้ำผึ้งเลยนะครับนี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับขอบคงขอบขาไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับ ดูความแห้งความเก่านะครับฉ่ำ นี่ สิบแปดครับ สิบเก้าครับนี่ สิบเก้านะครับ เอาตามภาพเลยนะครับ เอาตามภาพเลย ยี่สิบครับ นี่ เป็นสมเด็จนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จยุคกลาง นี่ เห็นเขาว่ามานะ นี่ก็ลองดูนะครับ นี่เนื้อหามวลสารนี่ออกน้ำผึ้งเลยนะครับ เนื้ออย่างนี้ มวลสารจัดจัด นี่เลย อ่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วนะครับ เฮ้ย สิบ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ โอ้โห ยี่สิบกว่า นี่ยี่สิบนะครับ นะ สิบเก้าแล้ว ยี่สิบนะครับ สวยงามนะครับ เบอร์โทรครับข้างล่าง นี่ปิดได้เลย ยี่สิบเอ็ดครับ นี่ เนื้อหาดีมวลสารจัดครับ เนื้อออกน้ำผึ้งเลยนะครับ เนื้อออกน้ำผึ้งเลย นี่เม็ดมวลทรงมวลสารเยอะแยะมากมาย เขียวแดงดำขาวนะครับ ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบสองครับ นี่นะครับ เขียวๆฝังอยู่ในเนื้อก็มีนะครับ นี่ ดูเนื้อหานะครับ ดูพิมพ์ทรงนะครับ ตัดชงตัดชิดสวยงามนะครับ นี่ดูความแห้งความเก่าของน้ำผึ้งนะครับ สวยงาม ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามครับ นี่ ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสี่ครับ นะมีเขียวๆขาวๆดำๆนะ มีครับ มวลสารมีทุกองค์นะครับ จัด มวลสารจัดเนื้อหาสวย เนื้อออกน้ำพุงน้ำผึ้งเลยนะครับ สวยงามมาก นี่ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบห้าครับ นี่ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่ที่เนื้อหามวลสารจัดมากเนื้อออกน้ำผึ้งน้ำผึ้งเลยนะครับมีมวลสารเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดเขียวนะครับมีหมดเลยนะครับ นี่ดูพิมพ์ทรงได้นะครับตัดขอบชิด ซุ้มหนาใหญ่เห็นไหมครับคงคงวงแขนล่ำบึก นี่มวลสารจัด ดูตามภาพเลยนะครับแบ่งปันกันแบบเบาๆนะครับเป็น พระที่เก่าเก็บของพระอาจารย์ของอาจารย์นะอาจารย์สะสมท่านหนึ่งนะครับที่ให้มาแบ่งปันไม่เยอะนะครับมีให้มาตอนแรกเยอะมากตอนนี้เหลือไม่เยอะละ รายการยี่สิบห้าครับ นี่ ยี่สิบหกครับนี่เป็นสมเด็จรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับนี่หมดนะครับมีเหลือแค่ยี่สิบหกรายการนะครับนี่เม็ดเขียวๆมีนะครับมีทุกองค์ครับมวลหาเนื้อหามวลสารดีมาก พิมพ์ทรงสวยเนื้อออกน้ำผึ้งเลยนะครับนี่ ยี่สิบหกครับนี่เลย ทุกรายการนะครับสามร้อยบาทนี้เราผมแบ่งปันแบบบ้านๆอยู่แล้วนะครับยามเช้าจิบกาแฟแบ่งปันดูพระกันไปเพลินๆครับ อันนี้ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับปากคลองมะขามเฒ่าเห็นไหมครับนี่มีหลงมีเหลือมาก็แบ่งปันให้หมดนะครับดูนะครับนี่ นี่ นี่หูจอดหูเชื่อม หูจอดหูเชื่อมนะครับนี่เห็นไหม กระไหลเงินกระไหลทองเลยนะครับสวยมากนะครับลองดูนะครับเนื้อนี่เก่า แต่กระไหลนี่ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ลองดู หูเชื่อมนะครับหูเชื่อม นี่ แบ่งปันนะครับนี่นี่เลย ใครชื่นชอบนะครับ นี่สองสี่หกหกนะครับนี่วัดปากคลองมะขามเฒ่าเหรียญหลวงปู่ศุขหูเชื่อมนี่เลยนะครับ อ่ายี่สิบเจ็ดครับแบ่งปันกันเลย ยี่สิบแปดครับนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง เฮ้ยหลวงพ่อคง นะ วัดบางกระเพาะนี่ไงนี่ไง นี่ นี่อายุเจ็ดสิบเจ็ดปี นี่นี่คงหลวงพ่อคงนะ หลวงพ่อคงนะ นี่อันนี้แบ่งปันเลยนี่นี่เหรียญอย่างนี้เลยนะครับนี่คมมากนะครับลูกตรงลูกตาเห็นไหมครับคมกริบ นี่เลย นี่ นี่รายการที่ยี่สิบแปดครับ อ่า ตามภาพเลยนะครับไลฟ์วันนี้สามร้อยบาททั้งคลิปเลยปิดก่อนก็ได้ก่อนเบอร์โทรข้างล่างนะครับดีไลน์นี่เลย นี่ นี่เลยตามภาพนี้เลย นี่แหละมา ยี่สิบเก้า เป็นเนื้อว่านนะครับสวยมากนี้หลวงปู่ทวด นี่ลงทองนะครับเป็นพิมพ์กรรมการนะธนาทองนี่ไม่มี <coughs> หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่าน นี่มีเม็ดลงเม็ดแร่สวยงามมากนะครับสวยงามมากนี่เห็นไหม เนื้อเหี่ยวเหี่ยวยุบยุบอย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นฉ่ำเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อว่าน นี่ สองสี่เก้าเจ็ดนะหลวงปู่ทวดนะ นี่สวยงามนะครับ นี่ดูกันเอาเองเลยใครดูเป็นได้เปรียบนะครับผมจัด แบ่งปันแบบนี้ไลฟ์อย่างเดียวเลยนี่ เห็นไหม เนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่าน อ่านี่ดูเนื้อครับสวยๆอย่างนี้เลย ยี่สิบเก้าครับอ่ะ เบาๆครับสามร้อยบาททั้งคลิปนะครับอันนี้ดูก่อนได้ก่อนปิดก่อนได้ก่อน สามสิบครับนี่เป็นเนื้อว่านนะครับเป็นเนื้อว่านนี่เลยบุตรทวดนะครับเนื้อว่านนะครับ สวยงามมากนี่ ตรงนี้เนื้อหาสวยงามมากครับเป็นเนื้อว่านที่เนียนละเอียดยิบเลยนะครับนี่แก่งเก่า เก่าเก่าเลยนะครับนี่เป็นเนื้อว่าน มีรูนะครับนี่ งัดขึ้นมานะครับหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ปัตตานีนี่เลยนะครับบ้านนี้อันตรายแคล้วคลาดปลอดภัยอ้าวดูปิดก่อนได้ก่อนนะครับสวยๆอย่างนี้เลยอ้าวดูดูอันนี้นี่แห้งๆเนื้อแห้งๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นเนื้อว่าน อ่ะสามสิบ สามสิบเอ็ดนี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อเพชรนะนี่หลวงพ่อเพชรวัด อัมพวันนี่วัดอัมพวันนะครับหลวงพ่อเพชรวัดวัดอัมพวัน นี่หลวงพ่อเพชรวัดก็ที่ระลึกนี่เลยนะครับ นี่เหรียญอย่างนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ เกาะพะงันเอาอยู่เกาะพะงันนะครับหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันนี่เลยสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ฉ่ำสวยเลย เนื้อนี่เก่ามาก ทองแดงนี่สวยนะครับมีกระไหลนิดๆนี่ อ้าวสามสิบเอ็ดครับเอาตามความชอบนะครับแบ่งปันกัน สามสิบสองครับ พระครูลุ่งอ่าเหรียญหลวงพ่อลุ่งอ่าวัดวัดท่ากระบือนี่เลยนะครับนี่นี่นี่โอ้โห คมนะครับนี่ลองดูเลยครับเส้นสายลายคมคมนะครับ คมนะคมนะ นี่ทุกอย่างเลยนะครับเส้นพุงเส้นผมเส้นหน้าพงหน้าผากเห็นไหมครับ นี่ สวยนะครับลูกตรงลูกตาคมนะครับตัวหนังสือหนังสือเห็นไหมครับ นี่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 ดูนี่โอ้โห สองห้าสามสามนะครับหลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อลุ่ง นี่สวยงามสวยงาม นี่อ่ะ สามสิบสอง สามสิบสามเป็นพระกิ่งนะครับนี่พระกิ่ง หลวงปู่โต๊ะนะนี่นี่นี่มีก้นตอกอย่างนี้เลยคมชัดมาก โอ้โหกิ่งดังกังวานมากเลยนี่ลองดูนี่นี่นี่สวยงามมากนะครับ นี่ เป็นพระกิ่งเป็นพระกิ่งนี่มีโค้ดตรงนี้ โค้ดตรงนี้อีกโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นี่ตรงนี้ก็มีอีก นี่โอ้โห นี่ตูดอีกโอ้โหเยอะแยะอะไรโค้ดขนาดเยอะแยะอะไรขนาดนี้นะครับอ่ะ อ่าการที่สามสิบสาม พระกิ่งนะครับ กิ่งดัง สามสิบสี่นี่ก็เป็นพระกิ่งนะครับ หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะนี่ยันโค้ดตรงนี้นี่โค้ดต่อเต่าตรงนี้นี่โค้ดตรงนี้สามโค้ดข้างล่างอีกนี่เลยนะครับนี่ชัดเจนนะครับ กิ่งดัง นี่เป็นกิ่งหลวงปู่โต๊ะ อ่ะ สามสิบสี่ สามสิบห้านี่ก็เป็นกิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่เลยนะครับ นี่โค้ดตรงนี้นี่ตรงนี้ นี่ดังเลยก้นนี่เลย ต่อต่อเต่าต่อเต่า กิ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่สามสิบห้ารายการที่สามสิบห้าอ่ะ เบอร์โทรข้างล่างครับสามสิบหกครับนี่เป็นพระกิ่งนะครับกิ่ง ไม่รู้นะครับเขียนตรงนี้นี่กิ่งหลวงพ่อคูณหรือเปล่าไม่รู้นะครับคูณ เนี่ยมีโค้ดตอกตรงนี้ด้วยนะครับไม่รู้ว่ากิ่งอะไรนะครับ นี่มียันตรงนี้ด้วย ไม่รู้ดูเอานะครับใครรู้ได้เปรียบ กิ่งดังครับสวยงามมาก เป็นพระกิ่งนะครับนี่คมชัดสวยงาม รายการที่สามสิบหกของวันนี้นะครับรายการสุดท้ายของวันนี้คือรายการที่สามสิบหกทั้งคลิปนะครับผมแบ่งปันในราคาสามร้อยบาทฝากกดติดตามเลยนะครับปิดได้เลยครับผมเบอร์โทรข้างล่าง ไอ ดี ไลน์นะครับมีโอนมีปลายทางขอบคุณครับ